ของพี่ไม่ใส่มุกนะคะ
เด็กว่าตอนนี้เด็กไปไหนเนี่ย
น่าเห็นไหมบอกแล้วมันยังไม่ไปเม็กซี่อ่ะอุ้ย ชาเขียวนมสดนะคะจ้ะ รอหนูแป๊บนึงนะคะจ้ะ
ก็นั่นน่ะดิจะไปเหยียบตีนหมาไอ้ตัวแก
บ๊ายบาย
โอเค
ได้จ้าได้จ้ามีของใครอีกไหม
แนน30นะ
ชาเขียวใส่
ลำไย 30แล้วก็อะไร
20ใส่มุกไหมคะ จ้า อันนี้หมุนใหม่ เดี๋ยวหลุด ชาเขียวผสมกาแฟใช่ไหมคะจ้ะ
เอาโกโก้ผสมชาเขียวค่ะ
โอ้โห
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่ด้วยมุกไหมคะเอามุกด้วย